น้อง
พี่ๆดูคาโลเยอะเลยนะ
โอ้โห
พี่ๆดูคาโลเยอะเลยนะ
โอ้โห
มาเล่นกับคาโลเหรอใช่ไหม เล่นกับคาโลเลยเหรอ สวัสดีครับ
อยากนอนแล้วนี่อยากนอนแล้วอยากนอนนอนนอน
ไปนอน
นมก็ไม่กิน
ต่อ
เออเหลืออยู่หันสอง
นมก็ไม่กิน โย่นมก็ไม่กิน โย่นมก็ไม่กิน
มาเก็บ
โย่นมก็ไม่กินเลยนะ นมไม่กิน จะเล่นอย่างเดียว นมไม่กิน จะเล่นอย่างเดียว ว้าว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  โอเคแม่ไม่เล่นด้วยแหละ ให้ลูกนอนนะ
เราไม่ตื่นมาเล่นกับแม่เนาะ
ยิ้มใส่ป้าเด้ ยิ้มใส่ป้าแปงหาคนหยอก
พอแล้ว พอแล้วไปนอน
เอ้ยหาแต่คนหยอกว่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
พอแล้ว
เพิ่น
จังเล่น จังมาเล่น ไปนอนไป นอนที่นอนบนไป
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ที่นอน นอนเสียจังว่าหนึ่งจ้ะ
เฮ็ดหน้าเฮ็ดตานั่นเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา เฮ็ดหน้าเฮ็ดตานั่น
จึงสั่นเหล่านมใส่ปากว่าหันนะ
ว้าใครได้ใส่หมวกเนี่ย ขอบคุณครับ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะอ้าปากเขาบ่
นอนเผื่อป้าน้ำเด้อ เด้อ นอนเผื่อป้าด้วยนะโตมาแล้วจะไม่ได้นอนเดี๋ยวนะ
เดินน่ะ
เป็นเด็ก <laughs> อันยิ้มมันจักบีดเนี่ย
คาโลกาแล้วบิดทำไมยิ้มอ่ะลูกเป็นอะไร ยิ้มแล้วแกเบียดแท็กซี่ไหม
เออ เออ เออเอ้ยตาชมตาหวาน
เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 น่ะ
งึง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 โตมาห้ามเจ้าชู้นะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
โตมาห้ามเจ้าชู้นะ
เอ๊ะเอ๊ะ ใช่ไหม
โตมาห้ามเจ้าชู้นะ
สีเหลือบ่วู้สายตานี่
เออเออฟาดเลย ฟาดแบบฟ้าเลยนะเนี่ย ใช่ไหมโอ้โห กาฟาดฟ้าเลย
อืม อืม เฮ้ยทำไมเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมลูก จะเล่นกับใครดีใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยเพื่อนนะเพื่อนนะเอ้ย
แฮ่
เอาทำยายสอนยังไงยายสอนรวบรวมพลังไง เดี๋ยวรวบรวมพลัง เร็ว
ไปอยากหัวเนาะ
ป๊าป๊าจะพาน้องนอนหรือเปล่า น้องไม่อยากนอน น้องอยากเล่น
น้องอยากนอนอยู่แต่น้องอยากเล่น
วันนั้น วันนั้นเขาพาเล่นจนหลับคาตรงนี้แหละ
นะ
อืม
นอนเอาลงที่นอนคือสลบเลยอะ
เออพาเล่นจนว่าให้เหงาคักๆเล่นคักๆอยากนอนก็คุ้มเล่นจนตากะอยู่สิแต่ว่าก็ยิ้ม
นี่
บ่ห้องบ่ไห้เด้แบบ
ก็อยากนอนพอแห้ง เอ้ยนะอยากนอนพอแห้งแล้วคนน่ะนะ
หนูขอไปนอนกันนะ
เออนี่นะ
นะ
บายบาย
บ๊ายบายพี่พี่บ๊ายบา
บายบา
ย คาร์โลไปนอนหลับก่อน
ย
อืม
นะ
เราไปนอนกันนะ
ใครอึงลึงอยู่
โอ้ย มิดนั่นมิดนี่กะที่
แก้มมันอยู่ว่าซั่น